สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพสระบุรีกับผมณรงค์ อสากิจบริบูรณ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพสระบุรี โดยกระบวนการส่งเสริมสนับสนุน ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาของวิทยาลัย ได้กำหนดการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอาชีวศึกษา และการพัฒนาศักยภาพศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ไว้ในมาตรฐานการศึกษาของวิทยาลัย และกำหนดไว้ในแผนพัฒนาสถานศึกษา ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีโครงการในแผนปฏิบัติราชการประจำปีของสถานศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพสระบุรี โดยวิทยาลัยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาการดำเนินการของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา โดยมีการจัดโครงการอบรม เชิงปฏิบัติการ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา และการเขียนแผนธุรกิจ เชิญวิทยากรผู้มีความเชี่ยวชาญ มีความรู้ความสามารถด้านการเขียนแผนและการดำเนินธุรกิจ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ และแนวทางการดำเนินธุรกิจ ตลอดจนคัดเลือกแผนธุรกิจที่มีความเป็นไปได้ ในทางธุรกิจที่จะสามารถดำรงคงอยู่ได้ในปัจจุบันและอนาคต สนับสนุนงบประมาณเพื่อให้ผู้เรียนได้ใช้เป็นทุนในการประกอบธุรกิจ ศึกษาดูงานธุรกิจที่เกี่ยวข้อง รวมถึงสนับสนุนให้ธุรกิจของผู้เรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเป็นผู้ประกอบการ ทั้งในภายในและภายนอก ทั้งนี้สถานศึกษายังได้ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูที่ปรึกษาธุรกิจ และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง เข้ารับการพัฒนาองค์ความรู้ด้านการเป็นผู้ประกอบการ เพื่อต่อยอดการทำธุรกิจ และส่งเสริมให้มีการเข้าร่วมการแข่งขันในเวทีต่างๆ ทั้งอของผู้เรียนครูบุคลากร ทั้งในระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับชาติ จนได้รับความสำเร็จและมีรางวัลอย่างต่อเนื่อง วิทยาลัยการอาชีพสระบุรีหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาจะเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมให้ผู้เรียนอาชีวศึกษาได้มีอาชีพ มีรายได้ในอนาคตตามนโยบายของรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ในการขับเคลื่อนศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนที่ได้รับการพัฒนาศักยภาพ การเป็นผู้ประกอบการได้นำความรู้ที่ได้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ และสามารถเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จได้ต่อไปในอนาคตขอบคุณครับ